พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผม
ครับ
เอฟซีอภินันท์ดาหาครับผม
ครับ จากจันทบุรี
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของจันทบุรีนะพี่
ตำบลทุ่งเบญจา
ทุ่งเบญจา
ทุ่งเบญจา
ก็เมื่อกี้ก็หลงเหมือนกันนะมาหาพี่นะ วันนี้จริงๆอะแวะมาเยี่ยมด้วยด้วยความที่มาเห็นสวนพี่อภินันท์เองเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรน่าอยู่นะน่าอยู่นะ บรรยากาศดีฝนตกด้วย พาเดินชมหลายเที่ยวเลย แล้วก็คนนี้คือ อ่าผู้รีวิวไมโครกัน เป็นไงบ้างครับ ใช้ไมโครกัน
ตอบโจทย์ดีเบาแรงพุ่งไกล
อ่า ปัจจัยไหนบ้างที่ทำให้ไมโครกันใช้ได้มีประสิทธิภาพ
อืมตอนนะจะเป็น ปั๊มพ่นยาแล้ว
ปั๊มก็มีส่วน
ปั๊มมีส่วนสายก็มีส่วน
สายความยาว
ความยาวถ้าเกินร้อยเมตรขึ้นไปแล้วตก
ดอก
drop drop ลง
ขนาดของสายล่ะครับ
แปดจุดห้า ถึง สิบ มิลนะถ้าดีที่สุดคือ สิบ มิลเนี่ย
สิบมิล
สิบ มิล
แล้วตอนนี้พี่ใช้ปั๊มรุ่นไหนอยู่
ตอนนี้ มันมีสองรุ่นนิ้วหนึ่งของญี่ปุ่นธรรมดากับอีกตัวหนึ่งมารูเจ็ดห้าเจ็ด
อ๋อ ที่ใช้กับไมโครกัน
ฮะ
ต้น
ของญี่ปุ่นก็ก็ดีเหมือนกันนะครับตอนแรกผมจะเอามารูเลยครับ
อ่าอ่า
<laughs> ตอนมารูมือสองแพงแล้วก็ <laughs> เลยไปเจอเจ็ดห้าเจ็ดตัวนี้ถูกผมก็เลยเอาตัวเจ็ดห้าเจ็ดมาเลยฮะ
เออ แล้วคราวเนี้ยเอ่อต้นต้นเราส่วนใหญ่สูงกี่เมตรอะพี่
สูงสุดนะผมมันเจ็ดสิบสี่สิบห้าสิบหกเมตรนะฮะ
แล้วไมโครกันเอาถึง
ถึงถึง
ต้องต่อด้ามไม้ด้วย
ต่อแต่ต่อด้ามไม้หน่อยนะ
อืม
สมัย
ได้ค่ะ
สมัยก่อนก็ใช้ด้ามไม้นะแต่ว่าหัวมันไม่ถึง
อ่า
ทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่เปลี่ยนแค่หัว หัวพ่นอย่างเดียวอ่าหัวด้ามพ่นอย่างเดียวไม่ถึง
อ่าด้ามพ่น
แต่ก่อนข้างบนสูงสูงอ่ะหนอนกิน
อ๋อ
หนอนพอพ่นยาไม่ถึงข้างบนเนี่ยพอไม้ไม้โคกันมา
ครับ
แบบทั้งสวนแต่ก่อนที่ว่ามีหนอนเยอะเดี๋ยวนี้ ปีปีไม่เกินสามสี่ลูก
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะ
ก็คือพ่นยาถึง
ถึงถึง
เพราะใช้ไมโครกันนี้
แล้วยอดยอดสูงสูงแบบยอดข้างบนข้างบนอ่ะเวลาเพี้ยลงเนี่ยเราพ่นยาไม่ถึงเนี่ย
ครับ
ดูดใบร่วงหมด
อ่า
อ่าพอใบได้มาโคกันมายอดก็ได้ได้ใบปกติเหมือนเดิมนู้นน่ะต้นมีต้นนู้นน่ะสูงเขาหมด
ใช้หัวขนาดกี่มิลพี่
หนึ่งจุดแปดนะ
หนึ่งจุดแปดใช่ไหม หนึ่งจุดแปดแล้วมีแผนจะเปลี่ยนเป็นสองจุดศูนย์ สองจุดสี่ไหม
ผมมันมีรูสองจุดสองอยู่
เหรอ ยังมีอยู่
เพราะเพราะเพราะมีผมมีตอนแรก ที่ได้เลสมาตัวตัวเขียวมันเป็นรูสองจุดศูนย์
ใช่
ฮะแล้วตอนหลังมาที่ไปสั่งเฮีย สั่งเฮียมาเอา หนึ่งจุดแปด มาตอนหลังก็เลยสั่งสั่งเป็น หนึ่งจุดแปด อย่างเดียวเพราะว่ามันเหมือนมันแมทกันอ่ะ
เฮียในที่คือบอสสุชาติ
เนี่ย อ่าบอสสุชาติ
มาเทน
อ่า ตอนแรก เอาลามิน่าเอสมา
ครับ
ตัวสีส้มอ่ะแต่รูตอนแรกเฮียทำมาเป็นรูหนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าก็ไปลองกับน้อง
ครับ
แต่น้องใช้ปั๊มเพชรนะทุกอย่างเหมือนกันหมด เปลี่ยนแค่รูน้ำ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า มันออกอยู่มันออกแต่มันไม่มันไม่ถึงยอดแล้วมันก็ มันออกแบบไม่เต็มประสิทธิภาพอ่ะ
ครับ
ก็เลยสับเอา หนึ่งจุดแปด ลองมีทั้งตอนนั้นมี หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด สองจุดศูนย์ สามสามหลอดอ่าสามไซส์มันเป็นหลอดเซรามิกของ
สามไซส์ ครับ แล้วสุดท้ายตกผลึกที่
สุดท้ายไปตกที่ หนึ่งจุดแปด
หนึ่งจุดแปด กำลังเหมาะ
หนึ่งจุดแปด
กับของเรา
อ่า
อ๋อ
ใส่ หนึ่งจุดห้า ไปมันก็มันออกฟีดธรรมดาพอปิม หนึ่งจุดแปด มันออกพูดไปเลยครับ
แล้วได้ข่าวว่าเป็นพรีเซนเตอร์รีวิว แล้วก็แชทแตก
<laughs>
เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ก็ ตอนแรกที่ว่า ตอนแรกที่เอฟของของเลสมาปุ๊บมาแล้วมันหนักมาก
ครับ
พ่นยามโอ้โหลำชูทำจะให้มันสูงสูงอ่ะรู้มันประสิทธิภาพสูงดีแต่ว่าเราชูไม่ไหว
มันเพราะว่ามันบวกกับไม้ด้วย
บวกไม้ด้วยแล้ว
มันก็หนัก
แล้วตัวเขาอ่ะคุณภาพดีหนักหนาเออก็เลยโทรไปหาเฮียสุชาติ
อ่า
แกพ่อตามตามตามแกอยู่แม่ก็เลยถามไปปรึกษาแกแกก็เลยบอกว่า
อ่าอ่า อ่าอ่า
จะจะเอาแบบไหนก็ว่าว่าจะอยากให้แกทำแบบนี้ทำแบบนี้แบบนี้ให้แม่แกก็เลยบอกว่าให้ส่งรูปไปให้แกว่าจะ แบบลักษณะแบบไหนบอกผมอยากได้ความยาวสัก ขนาดนี้ฮะแล้วแต่เป็นหัวของของเฮียนะ
อ่า
เพราะหัวตลาดหัวตลาดมันไม่มันไม่ออกมันไม่พุ่งอ่าเฮียก็เลย
เออเออ
จัดมาจัดมาให้ผมก่อนห้าสี่ถึงห้าตัวไม่รู้เอามาทดสอบ
จัดการให้ อ่า ครับ
อ่าแล้วพอพอได้ปุ๊บมาผมก็มาทดสอบ ประสิทธิภาพถูกใจ
ถูกใจ
ผมเนี่ยผมว่าแถวแถวนี้พวกเพื่อนๆมาก็แนะนำให้ผมก็สั่งไปใช้กันนะฮะ ตอนหลังติดใจก็มาให้มาหาผมให้ให้สั่งไปให้
เออ ได้ตัวนี้ก็เอ่อถือว่าไมโครกันเริ่มต้นจากพี่เลย
อ่าโคกันเรื่องที่เริ่มต้นจากผล
<laughs> นี่ฮะคุณผู้ชมครับ นี่นะพามาถึงต้นตอไมโครกันที่วางขายทั่วประเทศคือท่านนี้นั่นเอง <laughs> วุ่นวายกันทั้งตลาด
คุณว่าเห็นเฮียโอ้โหบอกผลิตมาเป็นกองกองกองไว้
ใช่ใช่ก็คือสุดท้ายแล้วนะผมว่าสินค้าประเภทพวกนี้ผู้ใช้นั่นแหละคือข้อมูลสำคัญ
อ่าฮะ
อย่างฝั่งผลิตเนี่ยก็จะไม่ได้ทราบเพราะไม่ได้อยู่หน้างานจริง
ใช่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 
พอผลิตมาแต่ถ้าได้ข้อมูลของพี่ไปประกอบแล้วก็ร่วมกันทำอ่ะมันจะได้งานออกมาดี นะ
เฮียถึงเฮียก็ถามว่าจะเอาแบบลักษณะแบบไหนอ่ะก็เพราะว่า ของเฮียดีหมดแล้วแต่ว่าแค่น้ำหนัก
ครับ
อ่าแล้วผมฉีดต่อไม้เนี่ยมันไม่ต้องปรับอยู่แล้วไงเพราะมันไปจะไปร่นปรับก็ไม่ได้ใช่ไหมผมว่าเอาสเปคตายตัวขอแต่ขอยิงไกลยิงยิงสูงแล้วก็
อ่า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 
กว้าง
ครับ
ปกติหัวทั่วไปอ่ะมันจะเล็กยาวขึ้นไปเลยนะมันไม่บานไอ้นี่มันแทงออกไปปุ๊บมันบานด้วยแล้วก็
แล้วมันไปบานปลาย
บานไปตั้งแต่โคนนั้นนะถึงแต่ต้องปอนที่ว่ากำลังดีนะ
อ่า ครับ
บานขึ้นไปถึงข้างบนเลย แล้วยิงไกลกว่าเขาด้วย
อ๋อ เออเออเออ
ก็เลยตอบตอบโจทย์ผมมากที่สุดทุกทีผมก็ผมมีสี่ห้าตัวนะครับ
ครับ
ก็เอาไว้เป็นอะไรด้วยแล้วก็เอาไว้พ่นด้วยพี่ผมก็ใช้น้องที่ตาที่เติร์ดแถวนั้นเนี่ย
โอ้ โอ
สั่งกั้น
ดีใจครับดีใจแทนแทนมาเทนด้วยครับวันนี้ก็บุกมาฮะเผื่อแบบ เอ่อพี่ๆที่เป็นชาวสวนเกษตรกรทุเรียนด้วยกันยังไม่รู้ว่าจะใช้ด้ามพ่นอะไร
อ่า
อันนี้แนะนำไหม
แนะนำนะดีดีครับดีจริงๆดีจริงๆของของเฮียแล้วทนด้วยครับ
ดีไหม นะ โอ้ โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อภินันท์นะครับสำหรับให้ข้อมูลเกี่ยวกับด้ามพ่นยาที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรด้วยกัน เดี๋ยวจะแปะคลิปไว้ให้คุณผู้ชมนะครับแล้วไปชมดูว่าไมโครกันหน้าตาเป็นยังไงติดต่อพี่อภินันท์ได้เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ปึ๊ดเรียบร้อยเลย <laughs>
โอ้โหติดต่อเฮียมาเทนเลย
ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ